เรื่องราวที่เหลือเชื่อ ลี้ลับ ที่น่าสะพรึงกลัว ชวนให้ขนหัวลุก น่าสยดสยอง ท่านใด ที่ไม่เคยประสบพบผ่านด้วยตัวเอง ย่อมจะไม่เชื่อ ว่าเหล่าวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวนั้น มีอยู่จริง เรา ขอเชิญท่าน มาร่วมขนหัวลุกไปด้วยกัน ในเรื่องเล่าผีผี กับพวกเรา ทีมงานค้างคาว ขอเชิญ ท่านเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าสะพรึงกลัว ได้ณบัดนี้ ในตอนที่มีชื่อว่า สองงานสองศพ
เรื่องราวที่ชวนน่าเศร้าใจของผมนั้น มันเกิดขึ้นกับตัวผม ในวันที่ผมจะบวช คุณผู้ฟังคิดว่า ผมจะรู้สึกเศร้าใจมากมายขนาดไหน ในตอนนั้น ผมอยู่วัดท่องมนต์ได้พอสมควร ใกล้ๆวันที่ผมจะบวช ญาติผู้ใหญ่ก็เกิดข้อกังขากันขึ้นมาว่าจะจัดงานบวชของผมศาลาไหนดี ผมลืมเล่าไปนะครับว่า วัดที่ผมจะบวชนี้เป็นวัดเก่าแก่ และมีชื่อเสียงทั้งทางธรรมและทางโลก ทางโลกนี้ก็คือเรื่องราวของวิญญาณนั่นเองครับ และที่วัดแห่งนี้มีศาลาหลายหลัง ทั้งศาลาเก่าและศาลาใหม่ ศาลาเก่ามันหลังเล็กกว่าศาลาหลังใหม่ แต่เรียกได้ว่า ก็ใหญ่กว่าศาลาวัดอื่นๆและศาลาหลังใหม่นี้ก็มีคนพูดกันว่า ถ้ามีการจัดงานกี่งานมันจะล่มเสียทุกงาน งานของผมมันเป็นงานมงคล ญาติญาติจึงนั่งถกเถียงกันว่าจะเอายังไง
เฮ้ยนี่ ตกลงนี่จะเอายังไงกันนะไหนว่ามาสิ
ข้าว่านะศาลาหลังเก่านี่แหละถึงมันจะเล็กกว่าแต่มันก็ใหญ่โอโถงกว่าศาลาวัดอื่นนะ
เอาแล้วศาลาหลังใหม่ล่ะจะเอาไว้ทำไม สร้างแล้วก็ต้องใช้สิวะ
เอ็งนี่มันยังไงกันวะ เอ็งไม่รู้เรื่องหรือยังไงกันว่าศาลาหลังใหม่นะมีงานได้ซะที่ไหนงานน่ะล่มหมดไม่ว่ากี่งานกี่งาน เอ็งอยากจะให้งานบวชหลานของเราน่ะมันล่มเหรอวะ <laughs> พูดอะไรเดี๋ยวไม่คิดเอาซะเลย
โอ้ยพี่จะไปเชื่ออะไรกับไอ้พวกนั้น งานที่มันล่มๆกันน่ะก็เพราะมันกินเหล้า เขาห้ามแล้วว่าอย่ากินเหล้าในวัดพวกมันก็ไม่เชื่อ
อ้าวและเจ้าอาวาสเขาห้ามเองว่าให้เลิกเหล้าเองก็ยังเลิกไม่ได้ <laughs> ดีนะที่เองเป็นน้องของข้าไม่อย่างนั้นนะข้าน่ะตัดหางปล่อยวัดไปนานละ
เอาดิฉันไม่ใช่หมานะพี่
เอาเป็นว่า งานบวชเจ้าน็อตหลานข้าน่ะบวชที่ศาลาเก่านั่นแหละ
แล้วศาลาใหม่จะเอาไว้จัดงานอะไรเล่า
เฮ้อก็งานศพของข้าน่ะสิวะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคำพูดของป้าผม จะเป็นคำขาดที่เกิดขึ้นจริงๆ หลังจากที่วันนั้นที่นั่งคุยตกลงกันไม่กี่ชั่วโมงป้าของผมก็ล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลด่วนและเสียชีวิตในไม่กี่ชั่วโมงต่อมา หมอบอกว่าป้าของผมนั้นเส้นเลือดฝอยในสมองแตกตาย เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะครับว่างานบวชของผมจะต้องมาจัดพร้อมกับงานศพของป้าผมแขกที่มาในงานบวชของผมในตอนเช้า ตกเย็นต้องเปลี่ยนชุดเป็นสีดำเพื่อไปงานรดน้ำศพของป้าที่ศาลาหลังใหม่
โถ่ ไอ้พี่ ทำไมพี่ถึงได้ไปเร็วแบบนี้ แล้วฉันจะอยู่กับใครแล้ว
โอ้ยลุงจ้าบ้านนะเขาไปสบายแล้วล่ะลุงอย่าเสียใจไปเลยนะ
นี่ดูสิ งานบวชพี่ชายเองแท้ๆแต่ต้องมาจัดงานศพไปพร้อมๆกันเนี่ย
จะทำยังไงได้ล่ะจ๊ะลุงก็ป้าเขาป่วยอ่ะเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าหรอกว่าเราจะตายวันไหน ว่าแต่ลุงเถอะ นี่ว่าลุงเลิกกินเหล้าเถอะนะแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพกับพ่อของนี
ไม่เอาหรอก ข้าเกรงใจ พวกเองแยกครอบครัวไปอยู่กรุงเทพ ข้าน่ะไม่อยากจะไปรบกวนหรอก
พี่อย่าพูดแบบนี้สิจะรบกวนอะไรนั่นน่ะน้องชายพี่นะแล้วฉันน่ะก็เป็นน้องสะใภ้พี่แล้วนี่ก็หลานของพี่พระนั่นน่ะก็หลานเหมือนกัน
ข้าขอบใจพวกเองมากนะ แต่ว่าข้าน่ะไม่ไปหรอกข้าไม่ชินกับกรุงเทพ ที่นี่นะมันยังมีหลานๆลูกของพี่เขาอยู่ข้าก็อาศัยพวกมันได้ มันก็รักข้าอยู่เหมือนกันนะ
โย
ท่าน
มลุงตัดสินใจแล้วใช่ไหมว่าจะอยู่ที่นี่
ข้าน่ะตัดสินใจแล้วล่ะท่าน ว่าจะตายอยู่ที่วัดแห่งนี้ ตอนนี้ ข้าเองก็หมดห่วงแล้ว ลูกเมียข้าก็ไม่มี จะอยู่หรือตายก็ไม่มีผลอะไรแล้ว ท่านก็ช่วยสงเคราะห์ทำศพข้าด้วยก็แล้วกัน เอาล่ะ ข้าอยากอยู่คนเดียว
พี่เขาก็ยังดื้อเหมือนเดิม พระ แม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ลุงของพระนะเขาไม่ยอมจะไปอยู่ที่กรุงเทพแม่ละเป็นห่วงจัง เมาเมาแบบเนี้ยและยิ่งไม่มีป้าของพระคอยกำชับมันจะยิ่งหนักกันไปใหญ่
นี่ว่านะคะ ลุงเขาคงเสียใจมาก ที่ป้าเสียกระทันหันแบบนี้
ก็พี่สาวคนเดียวของเขา พ่อเราก็เป็นน้องคนเล็ก สามคนพี่น้องอะนะ
5 คืนผ่านไป ไม่มีใครพบหน้าของลุงผมอีกเลย
ท่านผู้ฟัง กำลังอยู่กับเรา ทีมงานค้างคาว
ไม่ว่าจะตามหายังไง ก็ไม่มีใครพบ จนทุกคนร้อนใจ แต่ว่าจะทำยังไงได้ ทุกคนยังยุ่งกับงานสวดศพของป้าผม แขกที่มาในงานก็มากขึ้นทุกๆคืน เพราะว่าป้าของผมมีคนนับหน้าถือตาพอสมควร แถมลูกหลานของแกก็ทำงานมีหน้ามีตากันหลายคน พวกเขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมนั่นแหละครับ จนถึงคืนที่6ผมจึงพบกับลุงของผม อ้าวโยมลุง
โอ้สาธุ
เป็นอะไรเหรอโยมลุงเมาอีกแล้วละสิ นั่งยองๆกับพื้นดินแล้วก็ยกมือท่วมหัว แล้วนี่ หายหน้าหายตาไปไหนมา รู้ไหมว่าทุกคนเขาตามหากันทั่ว
ข้านะไม่ได้ไปไหนหรอกท่าน ข้าก็อยู่ที่วัดนี่แหละ
ไม่เห็นออกมากินข้าวกินปลาเลยเมาอย่างเดียวมันจะแย่เอานะ ตอนนี้โยมลุงก็อายุมากแล้วด้วย
ก็บอกแล้วยังไงเล่า ข้าตายก็ไม่เสียดายชีวิตแล้ว
ผมจะให้ลุงไปเลิกเหล้า ถ้าเลิกไม่ได้ผมจะส่งตัวไปสถานที่เลิกเหล้า
โอ้ย อย่าเลยท่าน เปลืองเงินเปลืองทอง อีกไม่นาน ข้าก็จะพ้นทุกข์แล้ว
พูดอะไรเนี่ยพูดให้มันดีๆหน่อยสิโยมลุง อย่าพูดเป็นลางแบบนี้รู้ไหมว่ามันไม่ดี
โอ้ท่าน คนเราเกิดมาเนี่ยก็ต้องตายทุกคน เห็นไหมล่ะว่าตอนนี้พี่ของข้าก็ตายแล้ว ต่อไปก็เป็นคิวของข้า <laughs>
คืนนี้อากาศมันหนาว โยมลงไปนอนที่กุฏิผมเถอะ
โอ้ยไม่เป็นอะไรหรอก ข้าก็นอนอยู่แถวศาลานี่แหละ ลมเย็นจะตายไป ศาลาเล็กๆที่อยู่ริมท่าน้ำนี่แหละ ท่านไปเถอะ วันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ข้าอยากจะพ้นทุกข์ ท่านช่วยแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ข้าด้วยนะ
ญาติผู้ใหญ่ทั้งที่มีชีวิตอยู่หรือว่าสิ้นบุญไปแล้วต่างก็ได้รับผลบุญในการบวชครั้งนี้กันทั่วหน้าทุกคนทุกดวงวิญญาณอยู่แล้วล่ะนะ
สาธุ
แล้วนั่นโยมลุงยกมือท่วมหัวแล้วเอามือกอบดินตรงที่ผมยืนเอาไปโรยหัวของโยมลุงทำไมกันล่ะ
เฮ้ยมันอิ่ม อิ่มบุญ ดินที่ท่านยืนอยู่มันมีบารมี ข้าอยากจะได้บารมีจากท่าน เอามาโรยหัวแล้วข้าอิ่มมีความสุขเหมือนกับได้ขึ้นสวรรค์เลยละ
คืนนี้โยมลุงเมาหนักมากนะ
แล้ว ข้าน่ะไม่ได้เมา
เอาละ งั้นผมกลับกุฏิก่อนนะ
อนุโมทนาสาธุ
หลังจากในคืนนั้น ที่ผมได้เจอหน้ากับลุงของผม ตอนนี้ผมคิดว่าแกคงจะเมาหนัก ที่พูดจาเหมือนคนเพ้อ ปกติคนอย่างลุงผมก็ไม่ค่อยจะพูดเรื่องแบบนี้ แกจะเป็นคนสนุกร่าเริง จนใครๆก็คิดว่าแกไม่มีความทุกข์ที่ไหนได้ล่ะครับ ผมเพิ่งจะมารู้จากป้าที่เพิ่งเสียไปนั้น เขาเล่าให้ฟังว่า ลุงแกมีความหลังสมัยหนุ่มๆ แกอกหัก แกเลยเสียใจมาก และไม่รักใคร วันๆเอาแต่อยู่ที่วัด ช่วยงานวัด ดีที่ว่าป้าของผมนั้นมีฐานะ คอยดูแลแก และในคืนนั้น เมื่อผมเดินกลับกุฏิผมเหลียวหลังมาดู ผมเห็นแกนั่งเอาสองมือกอบดิน ตรงที่ผมยืน แล้วเอามาโรยที่หัวของแก ทำเหมือนกับว่า แกได้ของที่มีค่า และมีความสุขมาก ผมสังเกตจากสีหน้าของแก ที่ผมมองเห็นเลือนๆจากแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา พอวันรุ่งขึ้น ผมก็ทราบข่าวร้ายว่า ลุงของผมตายมาหลายวันแล้ว ที่สถูปเจดีย์เก็บกระดูกหลังวัด แกคงจะเมาและลื่นพื้นปูน หัวฟาดกับแง่ของเจดีย์แต่ที่แปลกก็คือ แม่ของผมกับน้องสาวกลับไม่รู้เรื่องนี้ จึงเจอดีเข้าให้
ดี ดี ดี
เอ๊ะ เสียงใครน่ะ
นั่นน่ะสิ มาเรียกเด็กดึกดึกดื่นแบบเนี้ย เสียงก็น่ากลัวซะด้วยนะ
เสียงนี่มันเหมือนลุงเลยนะจ๊ะแม่
อ้าว แล้วทำไมไม่เข้ามาที่ศาลาล่ะ นี่มันเที่ยงคืน ไม่นอนกันหรือยังไง เมาไม่เลิกละสิ คืนเนี้ย พ่อดีเขาก็ไม่อยู่เสียด้วย จะให้คุยกับลุงเขาเรื่องเลิกเหล้าสักที
ข้าไม่เลิกหรอก พวกเองนะไม่ต้องมาเป็นห่วงข้า
นี่ ลุงเมาหรือเปล่าเนี่ย
ข้าไม่เมาเว้ย ข้าจะมาลาพวกเอง
จะลาไปไหนล่ะพี่ หายหน้าหายตาไปตั้งหลายวัน
ใช่ใช่
เขาตามหากันอยู่นะ เพิ่งจะมาให้เห็นหน้านี่เอง
เองสองแม่ลูกต่างหาก หายหน้าไปไหนมา ข้าไม่เห็นหน้าของเองเลยนะวันนี้นะ
ฉันไปที่มหาลัยดีเขาไปมอบตัว
ดีดีเรียนเข้า โตขึ้นจะได้สบาย
ฉันน่าจะมารับลุงไปอยู่ด้วยฉันกับพี่น็อตน่ะเอ้ยไม่ใช่หลวงพี่น็อตจะดูแลลุงเองนะรับรองค่ะว่าลุงจะสบายมีข้าวกินครบทุกมื้ออยากจะไปไหนอ่ะฉันกับหลวงพี่จะพาไปเอง
เจริญเถอะวะ พวกเองจะเป็นคนดี ข้าอนุโมทนาบุญกับจิตใจดีๆของพวกเองด้วยนะ
โธ่พี่จะร้องไห้ทำไมล่ะจ๊ะ
ข้าซึ้งใจ ข้าคิดว่า คงจะไม่มีใครรักข้าอีกแล้ว
โถลุงทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะเราน่ะเป็นญาติพี่น้องกันลุงก็เป็นพี่ชายแท้ๆของพ่อฉัน แล้วที่นอนอยู่ในโรงนั้นก็ป้าพี่สาวของพ่อฉัน เราน่ะมีกันอยู่แค่นี้นะลุง ถ้าไม่รักลุงแล้วจะให้ไปรักใครล่ะ
โอ้ยเจริญเจริญ เมื่อคืนก่อนข้าก็อิ่มบุญ รับบุญเต็มๆจากท่าน ข้านะ ก็ชายผ้าเหลืองท่าน บุญของข้าเหลือเกิน ข้ามีความสุข เอาละ ข้าจะมาลาพวกเองสองคนแค่นี้ละ ฝากบอกกับพ่อของเองด้วยนะ ข้าลาละ
ลุง ลุง ลุง
เรียกใครล่ะ
อ๋อ หลวงพี่มาพอดีเลย ลุงน่ะลุงเขาเมาแล้วก็มาพูดอะไรแปลกๆก็ไม่รู้เขาบอกว่าเขาจะมาลา
พระถอนใจทำไมกัน ช่างเถอะ อย่าไปถือลุงเขาเลยนะ เขาไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอแล้ว
ไม่ใช่หรอกโยมแม่ ที่ผมถอนใจผมกำลังปลงต่างหาก ปลงอนิจจัง สิ่งที่เราทุกข์หนีไม่พ้น ก็คือความตาย และสิ่งที่น่าอนิจจังมากที่สุดก็เห็นจะเป็นตัวผมนี่แหละ
ทำไมเหรอพระ
มีงานบวชพร้อมกับงานศพ เจ้าภาพเดียวจัดสองงานพร้อมๆกัน งานบวชกับงานศพสองศพ
อ้าว ทำไมหลวงพี่พูดแบบนี้ล่ะ แล้วศพใครอีกศพล่ะจ๊ะ
ลุงยังไงล่ะ ลุงของเราเสียมาหลายวันแล้วแต่ไม่มีใครรู้
ฮะ
โยมแม่กับโยมน้องคงยังไม่รู้ เพราะว่าวันนี้ไม่อยู่ เลยไม่มีใครเล่าให้ฟัง ตอนนี้ ศพลุงอยู่ที่โรงพยาบาลพรุ่งนี้จะไปรับศพมาสวดแล้ว
ฮะ งั้น เมื่อกี้นี้ก็ วิญญาณของลุงมาลาอย่างนั้นเหรอจ๊ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย
เรื่องราวของผีผี ที่ชวนขนหัวลุก ได้ผ่านการรับฟังจากท่านไปแล้วในวันนี้ ผู้ร่วมแสดง สุวรรณาเอกเอี่ยมธนัญญาดาวเรือง พกากรองสองสี จักรบดินทร์นฤเบศ ปิยพัฒน์สรรำ สุธาทิพย์ถนอมสิน น้ำพึ่งหวานเดือนสิบวรัตน์อาจองค์ พลอยพันธ์บำรุงกุล เพชรอภิวัตร Kiev Pormat นคราวราพันธ์เรียบเรียงเล่าเรื่อง ทิตยากรพินบันทึกเสียง ภาสกรทรัพย์มงคล วุฒิพงษ์แก้วจำปา ทิตยากรพิน ส่งเพลงและเสียงประกอบ เจตอารยะเมธาวีกำกับการแสดง ทีมงานค้างคาว ร่วมกับห้องบันทึกเสียงสวนมิสกวัน ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังด้วยดีเสมอมา โอกาสหน้า เราจะนำเรื่องราว ที่น่าตื่นเต้น มาฝากทุกท่านเช่นเคย สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วย ทีมงานค้างคาว